วันนี้ฝนจะพาทำบราวนี่ข้าวโอ๊ตสูตรสุขภาพ ไม่มีแป้ง ไม่มีนม ไม่มีเนย แต่รสชาติคือเต็มสิบ เนื้อฟัดหนึบหนึบหวานธรรมชาติ ทั้งอร่อยทั้งดีต่อใจดีต่อร่างกายด้วยจ้า เริ่มจากนำกล้วยหอม ห้าร้อย กรัมมาบดให้เนื้อเนียนละเอียดค่ะ ใส่ไข่ไก่เบอร์สอง สี่ฟอง น้ำผึ้ง หก ช้อนโต๊ะ น้ำมันรำข้าว สี่ ช้อนโต๊ะ แล้วก็กลิ่นวานิลา สอง ช้อนชา คนผสมทุกอย่างให้เข้ากัน จากนั้นใส่ข้าวโอ๊ตบดละเอียด สองร้อย กรัม ผงโกโก้ หกสิบ กรัม ผงฟู หนึ่ง ช้อนชา และเกลือครึ่งช้อนชา คนจนทุกอย่างเข้ากันดี เติมช็อกโกแลตชิพ หนึ่งร้อย กรัม คนเบาๆให้กระจายทั่วนะคะ นำไปบีบใส่ถ้วยฟอยล์เบอร์ หกศูนย์ศูนย์สาม ประมาณ สามส่วนสี่ ของถ้วย ปิดท้ายด้วยการโรยอัลมอนด์สไลด์เพิ่มความกรุบ แล้วนำเข้าอบที่ไฟบนล่าง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ องศาไม่เปิดพัดลม ใช้เวลาในการอบ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า นาที ตอนนี้กลิ่นช็อกโกแลตหอมฟุ้งไปทั้งครัว พอเราอบเสร็จแล้วพักให้เย็นเนื้อจะเซ็ตตัวหนึบน่ากินสุดๆ บราวนี่สูตรนี้ทั้งอร่อยทั้งสบายใจ ไม่มีแป้งไม่มีนมเนื้อฉ่ำๆนุ่มละมุน กินแบบนี้ไม่ต้องรู้สึกผิดแถมกินได้ทุกวันเลยค่ะ